บอลเขมรจะไปบอลโลก สองพันสามสิบแปด สำบายดีทั้งพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ แล้วก็ฝากความคิดฮอดไปถึงพี่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนี่ที่รับชมคลิปข้าพเจ้าเนาะ มื้อนี้ก็จะมาพูดคุยเล่าเรื่องเนาะ ที่ว่ามีชาวเน็ตหรือว่าโลกโซเชียลของกัมพูชาเนาะที่ว่าออกมาอวดออกมาโชว์ว่ารัฐบาลกัมพูชาเนาะจะมีมติลงสร้างเนาะสนามซ้อมเนาะหรือว่าสนามฟุตบอลสนามซ้อมฟุตบอลเนาะทั่วแขวงหรือว่าทั่วจังหวัดมีทุกจังหวัดเนาะให้มีทุกจังหวัดที่เป็นสนามคุณภาพเนาะจะพาฟุตบอลเนาะเขมรเนาะไปสู่ฟุตบอลโลกเนาะปีสองพันยี่บ่แม่นเนาะปีสองพันสามสิบแปดเนาะก็เป็นความฝันและก็ความเฟ้อมันหยังก็บ่ฮู้เนาะที่ว่าหลายๆคนที่ว่าบางคนก็มีความยินดีเนาะบางคอมเมนต์ก็ได้บางคอมเมนต์ก็ผันไปหรือเปล่าเนาะคือประเทศไทยเนาะความหมายก็คืออยากสื่อเห็นประเทศไทยว่าเป็นประเทศไทยเนาะแข่งเนาะเสมอกับทีมชาติเกาหลีใต้เนาะได้เนาะซึ่งมีหลายๆเนาะคนที่โดดเด่นในนั้นก็คือจะมีทางยุโรปเนาะหลายคนเนาะบ่ว่าจะเป็นกัปตันทีมเนาะซอนฮุงมินและก็คิมมินแจเนาะก็หลายๆคนเนาะที่บ่ได้กล่าวมาเนาะส่วนประเทศไทยนี่ก็เฮาก็ฮู้เนาะนักฟุตบอลฝั่งไทยนี่เนาะซึ่งน้อยเนาะที่จะไปคว้าแต้มคว้าแต้มเนาะขอโทษครับคว้าแต้มได้เนาะที่ทางด้านเจ้าภาพเพิ่นเนาะที่คว้าแต้มได้แต่ก็สามารถทำได้เนาะสามารถเฮ็ดได้เนาะก็ถือว่าเก่งเนาะอันนี้ก็ตบมือชมเชยเนาะให้ทางทีมชาติไทยถึงว่าถึงจะมีเนาะมีสิทธิ์ชนะหรือว่าสิทธิ์ได้คะแนนเนาะเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะที่ นักฟุตบอลเพิ่นเนาะ ซึ่งเพิ่นได้สัมภาษณ์ให้ก่อนลงสนามเนาะ ก็เป็นที่น่าภูมิใจของคนไทยเนาะ ซึ่งคนเขมรเนาะพอเห็นจังซั่นเนาะ เพราะว่าสถานการณ์มันมาจังซั่นก็จะมีเนาะ ซึ่งบ่ค่อยยอมอยู่แล้วเนาะ ซึ่งไทยกับเขมรนี่ซึ่งว่ามีเรื่องดราม่าหรือว่าเรื่องที่จะมาให้เว้าตลอดเนี่ย แต่เฮาก็จะบ่ได้ค่อยเว้ากันเนาะ แต่ว่าเฮาจะเว้าลาวกับไทยส่วนหลายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาเว้าเขมรกับไทยเนาะ <laughs> ก็ถือว่ามีเรื่องได้ชวนหัวเราะเนาะ ก่อนที่จะนั่นเนาะ ก่อนที่จะไปฟุตบอลโลกเนาะ หนึ่งเฮาก็จะติดหนึ่งเนาะ หรือว่าท็อปสี่ของอาเซียนก่อนเนาะ อันนี้จะอาเซียนเฮาเนาะ ที่ว่าจะได้ซิงกันก็จะมีเวียดนามแล้วก็ไทยเนาะ อินโด มาเลเนาะ มันจะมี สามสี่ ทีมนี่เนาะ ซึ่งว่าลาวกับกัมพูชานี่บ่ค่อยมีเนาะ นั่นแหละ ถ้าเฮาเป็นอันดับหนึ่งเนาะ หรือว่าอันดับสองของอาเซียนเนาะ อย่างไทยกับเวียดนามเนาะ เออ อันนี้จะมีสิทธิ์เว้าได้จักหน่อยเนาะ แต่ว่าสำหรับเฮากัมพูชาลาวนี่ก็คือว่าความคิดของข้าพเจ้าก็คือสิอีกดนเนาะ หรือว่าจะมีทางเป็นไปได้บ่เนาะ สำหรับไทยนี่เพิ่นอยู่มานี่ สี่ห้าสิบ ปี หรือว่าตั้งแต่เกิดเนาะ ตั้งแต่เกิดมีการแข่งขันฟุตบอลเนาะ ร้อยกว่าปีแล้วเนาะ ที่ว่าเป็นอันดับหนึ่งเนาะของอาเซียนเพิ่นยังบ่ทันได้ไปเลยเนาะ ฟุตบอลโลกยังบ่ได้ไปเนาะ คิดเบิ่งหั่นแหละนะ สำหรับส่วนว่าชาติที่ว่าบ่อยากยอมแพ้นี่ก็บ่ฮู้เนาะ ว่าสิเฮ็ดได้ตามความหวังเพิ่นหรือบ่ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเนาะ จะบ่พลาดสิ่งดีๆที่ข้าพเจ้าจะมานำเสนอเนาะ สำหรับมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี